สวัสดีค่ะ ชื่อกานต์พิชชาบุญช่วยเลขที่ 12 เวลาพูดถึงเรื่องการเงิน เชื่อว่าหลายคนคงมี pain point คล้ายๆกัน ไม่ว่าจะเป็นเก็บเงินไม่อยู่ รายจ่ายเยอะ ไม่รู้จะเริ่มวางแผนการเงินจากตรงไหน หรือกลัวว่าความฝันในอนาคตจะไปไม่ถึง ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นกับคนไทยเยอะมาก เพราะส่วนใหญ่เราไม่เคยมีโอกาสได้เรียนรู้กับการบริหารเงินอย่างจริงจัง ปัญหาเรื่องเงินของคนไทยจริง ๆ แล้วไม่ได้เกิดจากการไม่มีเงิน แต่เกิดจากไม่มีแผนมากกว่า หลายคนคงทำงานหนัก รายได้ก็มี แต่สุดท้ายเงินก็หายไปกับรายจ่ายที่ควบคุมไม่ได้ ไม่รู้จะเริ่มเก็บยังไง ไม่กล้าลงทุน และกลัวอนาคตมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ เรามีตัวช่วยดีๆ ที่ทำให้การวางแผนการเงินง่ายขึ้นกว่าเดิม นั่นคือเว็บไซต์ Assure Wealth Online นะคะ ที่นี่เป็นแพลตฟอร์มให้ความรู้ด้านการเงินแบบเข้าใจง่าย มีทั้งตั้งเป้าหมาย ออมเงิน จัดการหนี้ วางแผนเกษียณ ไปจนถึงการทำประกันหรือการลงทุนที่เหมาะกับแต่ละคน ที่สำคัญเราสามารถใช้แนวทางในเว็บมาปรับใช้กับตัวเองได้ทันที เหมือนมีแผนที่นำทาง ให้เราเดินไปสู่ความมั่นคงทางการเงินแบบไม่หลงทาง ใครที่อยากเริ่มต้นแบบจริงจัง แนะนำให้ลองเข้าไปดูที่เว็บ Assure Wealth Online นะคะ เริ่มวันนี้ดีกว่าปล่อยให้ปัญหาการเงินยิ่งใหญ่